ว่าไงนะโคโลราโดรับส่วนลดสูงสุด สี่หมื่น บาทล้อเล่นปะเนี่ย แล้วเขาก็ให้ผ่อน Captiva และ Trailblazer ศูนย์
แม่แม่มสิ ยิ้มหวาน ไม่ยิ้มเหรอ ยิ้มหวานเออ ยิ้มไงปิงปิง ปิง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 หอมแม่หน่อย หอมป๊าป๊าด้วย หอมป๊าป๊าด้วย บาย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 กล้อง บายบายแลบลิ้นใส่กล้อง มีหลอกมีหลอก ขู่กล้องขู่นะขู่ดิ โอ้โหขู่น่ากลัวจังเลยปุ๊บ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  หัวเราะสะใจหัวเราะสะใจก่อนฮ่าฮ่าฮ่า หัวเราะสะใจอีกอีกทีนึงหัวเราะสะใจอีกทีนึง โอ้ยจุ๊บพอแล้วจุ๊บโทรศัพท์พอแล้วฮ่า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 ก่อน หัวเราะสะใจทีนึงหนึ่งสองสาม จีโน่ไปไหนมา จีโน่ไปเรียนดำน้ำมา วันนี้จีโน่ดำน้ำได้ห้าวิแล้ว จีโน่เก่งเปล่าใครเก่งยกมือขึ้น ไหนชูรักแร้หน่อยโชว์รักแร้ โชว์รักแร้ไง แม่สอนโชว์รักแร้ไงโชว์เต่า โชว์รักแร้ไงโชว์รักแร้ขึ้น โชว์รักแร้เหรอ
แวะโฮมโปรหรือว่าแวะคิตตันปาร์ค
ที่ฉันตา
เฮ้ย
เฮ้ยขับรถไม่ได้ป๊าป๊าขับรถอยู่ bye bye กล้อง bye bye ไปละไปละ bye bye ส่งจุ๊บ เฮ้ยไม่ได้จุ๊บแม่ส่งจุ๊บนี่จุ๊บ ทำเสียงด้วย ไวมากแป๊บแป๊บ ปีนไปนั่งกับป๊าป๊าแหละ อุ้ย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ